จ้าแล้วหน้าก็สกลจ้า แล้วก็หน้ากับผ้ามาเมืองบ้านอีกหลังบ้านตั้งอากาศจ้ะ รัตนาอันแบบว่าสามีให้เขาเจ้าตัดต้นไม้จ้ะนี่ ตัดต้นไม้ออกให้มันโล่งๆจ้ะนี่สาวเอียดิษค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะ มันอาจจะสู้ในเด้อจ้ะ ตัดออกจ้ะ สามีก็สิทำไหม นี่ก็ตัดต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับอันห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำนะจ้ะนี่ห้องน้ำนั่นนี่ห้องน้ำตัดออกจ้ะแล้วหน้าก็สิตัดแล้วก็ สิเอาเออเพราะว่า มึงจ้ะ บ้านต่างอากาศ บ้านอีกหลัง นี่บ้านส้มมะบ้านนาร้อน ทางสวีเดน บ้านหน้าฮ้อนบ้านนาร้อน อืมอ่างน้ำบ่คันเอาเข้าไปทำความสะอาดก่อนจ้ะ อืมเขาเจ้าก็มาตัดหมอง ตัดกะสิเฮ็ดหมองนั้นกะสิเฮ็ดแบบเป็น เป็นห้องนั่งกินยำหน้าฮ้อนนะจ้ะแล้วมันก็มี อืมตัด เขาเจ้ามาตัดออกซับออกให้ อืมเพราะว่ามันใกล้บ้านจ้ะย่านย่านสมมติว่าพายุมาสิมันสิล่มพังเบิด นี่จ้ะ บ้านต่างอากาศ พามาเมืองบ้านต่างอากาศในดินทรายบริเวณ ไฟเขาเจ้ายังเฮ็ดบ่ทันนั่นแล้วจ้ะนั่นสามีให้เขาเจ้าเอาไฟใส่ในบ้านพร้อมจ้ะ มันจะได้อุ่นบ้านจะได้อุ่นนี่เขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ นี่หมอมิเตอร์ไฟจ้ะเขาเจ้าอาจสิมาทำซ่าจ้ะพูดละ เขาหน้าฮ้อนมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาทำแล้วก็หน้าก็สิได้มีไฟใส่ไฟจ้ะทำให้เรียบร้อยก็สิ ทาสีอะไรแล้วข้างในก็ สิจัด เส้งซื้อเส้งซื้อหยังมาใส่จ้ะก็สิทำใหม่เบิด โอ้หนึ่ง ต้นใหญ่นี่คู่กันจ้ะเขาก็ตัดออกเขาเจ้าก็ตัดออก อืม อ๋อ เนี่ย ก็เอาพวกนั้นออกเลยมันน้อยๆก็เอาจะมีทำทำดอกเลยหมองเนี่ยปลูก ต้นไม้ใส่ซะหน่อยมันจะได้ดูสวย ก็สิได้มาเคลียร์อยู่จ้าพุ่นละ ส้มมาพุ่นละรัตนากับสามีก็สิได้มาเก็บ ถอนทำความสะอาดจ้าแล้วก็สิมาทำ ที่เล่นที่อะไรให้ลูกอะเน้นดอกไม้แล้วก็ สิซื้อต้นไม้ที่มันกินได้น่ะจ้ะเอามาปลูกจักหน่อย สีกระท่าแล้วจ้ะสีท่าแล้วแต่ว่าย่างสีขาวสิได้ซื้อมาท่าอยู่จ้ะ ทาสีขาวทับจักหน่อย นี่จ้ะบ้านต่างอากาศของเรา <laughs> บ้านหลังเล็กๆน้อยๆบ้านต่างอากาศจ้ะ นี่ล่ะส้มมากับสิพาลูกๆมานี่ล่ะจ้ะ มานอน มาทำอะไรกินนู่นจ้ะข้างหลังทางพุ่นน้องน้ำเด้อจ้ะนั่น น้องน้ำค่ะวัดเติ้นเด้อค่ะย่างไป วัดเติ้นเด้อจ้ะน้ำ น้ำ ลูกๆกันเล่นสาวเอียดีเพิ่นสิเล่นจ้ะเอาสาวเอียดีก็อุ้ม อุ้มน้องนั่งแน่ลูก
Men jag, jag kunde inte hålla i det vänster.
อ่ะ
Jag kunde inte hålla i det.
เจ้าก็ตัดออก ก็สิเฮ็ดแบบ เฮ็ดเป็น บ้านเฮ็ดเป็นแบบหมองนั่งจ้ะเป็น ซื้อไม้มากก็ นี่ โล่งหมดแล้วจ้ะเขาเจ้าตัดเขาเจ้าก็กองไว้ผุนเดี๋ยวเขาเจ้าก็เอาไป
De är dåliga.
อืมตัดให้เห็นเบิดแล้วจ้ะผุน มันจะได้โล่งโล่ง
Ja, en vattenslang.
ฮะ
Det var en vattenslang som namn.
นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจ้ะ อืมสิเฮ็ดแนวแบบ อีกหมองนั่งจ้ะนั่ง เออตัดถ้าสมมติว่าเราเราจะปลูกอะไรเราก็ปลูกได้ค่ะเพราะว่าต้นไม้มันบ่ได้บังมันก็สิปลูกได้ เขาเจ้าก็ตัดออกสามีให้เขาเจ้ามา มาตัดออกจ้ะ อืม เขาสิบ่หกบ่หยัง พุ่นละว่างๆรัตนาคอยสิมาทำความสะอาดจ้ะพาลูกๆมาทำความสะอาดให้มันหนาร้อนก่อนจ้ะเจ้าใส่เครื่องใหญ่ๆมา มาตัดก็สิเก็บออก แล้วหน้าก็สิเอา อันนี้บอกก็สิ เฮ็ดอีหยังให้มันรู้ฤทธิ์กับลูกเล่นจ้ะทำสนุก ก็สิเอาพวกดอกไม้มาปลูกอ้อมๆเนี่ยก็ ทำกับลูกกับสามีก่อนคิดก่อนจ้ะว่าสิทำอีหยัง บ้านตากอากาศ บ้านอีกหลังตากอากาศ บ้านหลังพุ่นหลังใหญ่ นี่บ้านตากอากาศหลังน้อยสำหรับครอบครัวรัตนาจ้ะ ก็สิพากันมานี่ละจ้ะบ้านตากอากาศ สาวเอียดิด
Vänta, mommy!
เอ้ยแม่นแต่โอเค นี่ต้นเขาเอิ้นว่าต้นบักโยมเนาะจ้ะนี่ นั่นล่ะทางสวีเดนมันเปรี้ยวๆจ้ะละตอนรัตนาท้องก็อยู่นี่ล่ะรัตนาก็มาอยู่นี่ล่ะจ้ะ มองเล่นซานโนดะ ก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่จ้ะมา สิได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่ ปุ่นน่ะผุยอีหยังบุ ผุยอีหยังบุ ขุนขึ้นมาเนี่ย โตอีหยังบุมันสิขุนเข้ามาเนี่ยล่ะ อันนี้ท่อน้ำด้วยจ้ะน้ำก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำนี่ ก๊อก มองอันไปเปิดน้ำจะลงไปมันสิเป็นท่อต่อไปเฮาก็เปิดนี่ลงไป ลง
Mommy, det finns djur inne.
อืม
Här.
ลูกสาวก็เอาดอกไม้มาให้จ้ะ เอาดอกไม้มาให้แม่สองดอก อืม แม่ก็สิติดให้เพิ่น อืม Rattana ก็สิให้สามีแอมเฮ็ดเป็นหม่องเพิ่นเฮ็ดงานจ้ะ เพิ่นสิทำตั๋ว หม่องทำบูดเด้อหม่องทำตั๋วเพิ่นจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเฮ็ดใหม่กำลังสิรื้อออกเฮ็ดใหม่บ่จ้ะเบิดจ้ะ สามี Rattana ก็ขนไม้ ขนไม้ไปเลี้ยงจ้ะ เอาไม้ไปเลี้ยงนึงแฮนเลียดทั้งที่กึ่งอะลูกก็ปลดออกก่อนสิ อืม สิได้มาเก็บมาเคลียร์อยู่จ้ะ สิได้ให้ลูกพาลูกๆมาเก็บซอย ต้องให้ลูกๆมาช่วยแล้วมาช่วยขนต้องช่วยกันขน มันถึงจะเสร็จเร็ว งานหลายจ้ะต้อง สิได้เก็บเคลียร์ก่อนจ้ะพี่น้อง พระเจ้ามาตัดตอนใดบุบ่รู้ ปุ่นโล่งเลย ปุ่น ปลา Rattana ไปเก็บเห็ดหน่อยจ้ะ ปลาเก็บเห็ดหมากไม้ ย่ามหนาวฮ้อนกันสินะพาไปเก็บเห็ดเก็บหมากไม้ได้จ้ะหลาย อืม สามีก็สิคน อีกจักน้อย สาวเย็นล่ะ มันก็ลากไปจ้ะเพอเสียไปถิ่มมันสิซื้อไหม เดี๋ยวพ่อเพิ่นสิซื้อมาให้ไหม อันแนวนังจ้ะ เออ ขนล่ะต้องขน เก็บเคลียร์ เออ คนห้องน้ำด้วยจ้ะ ทั้ง ทั้ง ทั้งห้องน้ำนะห้องน้ำด้วยจ้ะห้องน้ำก็ห้องเก็บของเก็บหยัง อืมบ่แม่นห้องน้ำในบ้านได้จ้ะห้องน้ำข้างนอก นี่ นอนข้างในห้องน้ำอยู่ผีได้จ้ะแต่ว่าข้างในน่ะมีห้องอาบน้ำ อาบน้ำ เออยามเฮาถ่ายยามเฮาถ่ายยามเฮา ถ่ายหยังเฮาก็มาถ่ายข้างนอก อืม นี่ล่ะจ้ะก็มา พาลูกๆมามึง มามึงว่า มามึงมาดูแลมามึงว่าบ้าน ก็สิหน้าฮ้อนก็สิพากันมา นี่ล่ะจ้ะเอาไปขนใส่พ่อในลูกจะข้าว เออ เพิ่นก็สิขน ขนใหม่ก็พอเพิ่น สาวเอ็นล่ะ คนบาท ทำความสะอาดก่อนจ้ะ หน้าคอยก็สิได้ทำความสะอาดซอย เพิ่นว่าง คนไปเลี้ยงไว้ ลูกสาวเอ็นละจ้ะขนซอยพอก่อน สองสาวกันเล่นอยู่ มันก็เล่นกัน เล่นกึ่งเนื้อกัน ก็กึ่งเนื้อกันจ้ะ อืม เว้ยดอกไม้ร่วง ดอกไม้ร่วง ดอกไม้โลน ลูกสาวก็เก็บมาให้แม่ห้อยแม่หนีบน้ำหู จะได้สวยมา สาวเอียนดิกะกึ่งงานจีจ้ะ เฮ็ดบ่ทันนั้นแล้วจ้ะต้อง สิได้มาทำให้มันแล้ว ไฟเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเฮ็ดซ่าอยู่ก็เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาใส่เดินไฟใหม่ให้ เดินสายไฟใหม่จ้ะเพราะว่าสามีว่าสิพ่วงไปหม่อง ที่เพิ่นสิเฮ็ด อ่าสิเฮ็ดอันทำงานเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็สิพ่วงมาไว้หม่องนี้พร้อม อ่ารัตนาก็สิเฮ็ดคล้ายๆห้องจ้ะ นั่งเล่นอันนั้นก็ห้องนั่งซุ่มมากันย่างกันกินจ้ะอันนี้ก็สิเป็น ห้องนั่งเล่นอิหยังกับลูกนี่จ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวยายดินด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะยายดินบ๊ายบายค่ะ